น้งบัล like ูกหลานมาส่งอาหารประจำบ่กรู้ผู้ใจมีลูกสาวกับลูกเขยมาประจำผมลับหลานผมมาเชื่อมผมไม่เป็นอิีตบัดวัดทาดเอาเสร็จแล้วผู้เฒ่าป่วยอาศัยอยู่บ้านอยูซองไก่บ้านไก่ซองไก่ตีไก่น้องซอยพระซอยยังไปน้ำก็ จะพระงาเด็กให้ <c oughs> เป็นภ้าหลัของโยมวรยาวัจกรทายกทายตาพอออกแม่ออกนั่นนี่ออกให้ทุกทิ้งทุกย่างว่าผู้ให้กำเนิดผู้ให้กำเนิดทึงดีายมาตาปิดตูอุปัฏฐานั่งเลยมั่นดาและดีดานั่นนั่นเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ บินทาบาตเลี่ยงชีพได้ด้บินธบัตบินธบาตไปเลี่ยงได้อินพ่อกับแม่แต่พ่อแม่เลี่ยงพอ่อเนี่ยยังบ่เป็นพ่อแท้ก็บพ่ได้ดยละ่ะคุญคุณเกล็ดเนื้อเชื่อใจได้มาจากคุณพ่อคุณแม่อินบ่ได้ จิตใจของประเทศะพุทธศาสนาข้าเข้าป้อนน้ำนม้าเข้าป้อนน้ำนมของพอของแม่เป็นเหี้ยงมา่าไผ่ไงทุกทรมานลำบากตากลำมือนเพื่อนสิขาบ่ยากแล้วแต่จะไม่ทองตีกำมปั้นตีไปเดียวก็ไปแล้วนั่นมันหักก็หักมาแต่นในทองนี้มันจะเห็นเสียทละ บวชให้แม่เนืเด้อคาเข้าวฟ้อนน้ำนมบ่อยไปเบียดก่อนเด้ให้รู้จักนห็ดิดสองคล้องคิดสี่ห็ดมีคล้องเสียวรู้จักประเภทนี้ของทั้งโลกทั้งถ้มกันไปบวชผมก็ได้บวชเพราะจับพิธี่อ่านผมพูดสนใจศึกษากับผู้จับหน่อยแต่ยังใครก็บผงู้ไปเลื่อยต่อ อื่นก็จะเป็นวันพระอีกแล้วผูกหลานจะกืิมาไายปัญญบุญว <c oughs> ่าพูกพว้หลานผู้ใด้มาเราก็พยายามเขี่ยวเข็นให้ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะพักในวัดโดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์ให้งดเว้น จะค <c oughs> ัดออกได้หลายปันนี่ก็องอปันไหนได้หลายปันนี่คัดออกได้ได้เลือกเอาได้ได้นั่นมันก็วน่นอมากลากไหม้แบบขั้นสั้นลงมากเว่ามันจะเอาถุงน้อยไว้ด <c oughs> กปนไหนสั้นลงมากเอาตุน้อยมันดีตัวไหนมันแม่งขิมนันตัวนี่คือกันตัว ท่านเข้าไม่ท่านเขา้าวมะข้าดงให้ถามข้าวหาไม่เนี่ท่านเข้าบ้านก็ถามข้าวหาคนท่านเข้าวัดก็ถามข้าวหาพระนั่น <c oughs> หลายตะไม่รั้มสิใสกับบ่มีตีไปหลายหลายขวม่มตีไปหลายหลายแน่วก็บ่มีปัญญาดอกคนชูมือ พอเอกกามหมายของโลอโมบโราณมาใส่แต่ตีความหมายรักกัวให้โผูกรักกลัวให้ตีแค่นี้นังบอกเขาใจไว้รักกลัวเกลี้ยงแท้สบายแค่นงางแห้งหายเอาสีนอนบบกอิ่มเอ้ยอย่างมากไปในทุกอยากลำบากตัถาทา่าไปโรงเรียนปานนี้จัง เลิกจากเป็นเกมไปบลส่ว <c oughs> น้วาวมถุกไปได้ดรอเป่งปฏิบัติเข้าไปง <c oughs> ดงามจุนก็มีความถูกบอคือว้ว่าน้ำฝนเน่น เอาน้ำใจเจ้าของเวลาน้ำเพี้ยนเจ้าของเว่าน้ำสมาธิเจ้าของเวลาน้ำพระกุธเจ้า้าตเชียธถตาเชียบแล้วเอาน้ำความรู้พุทธะแต่ว่าผู้รู้ผู้รู้เคยใจรู้อยู่รู و, ร้อยู่แก่ใจทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจนั่นรู้อยู่แต่คำนึงถึงได้หรือเสียเนี่ยบัดทำอะไรลงไปคำนึงถึงความได้นั่น เบิ้งนี้อังกับคำนึงถึงความได้กันเบิ้งเป็นนี่เบิ้งบ่เป็นกับเบิ้งเส่อย์นะได้ยังละบันนั่นมันก็ได้หลายแนวเด้บันอ่ะบ้านหนึ่งไปย่ำคือกันไว้บ้านพ่ออะไรอาหารก็ร้ายกันก็ย่ำห้ามเข้าคะตาอะไ้ ชิมเองตะกอนตอนเพียงยังนากันตะกอนเน้กันันพ่จํำกับเฮ้ยจงแสร็นีผูกหงาบกระหาบเลยนะแล้วคนนอกมากงากนะคบท่ว่ายากเพราะยากกับว่ากันทุมือถุงมืออยู่ไปว่ากันนี่กพาาบทุมือพาเตือนจักมือนันพูดเฉพาะเตือนเออจะไเได้บัดพูตัวได้สรูเพชรทั้งไหนบด อู้เผยขาเหมืนตัวแบบเมตตาก็บอกสอนแล้วก่อนกรุณาไม่เมตตาไม่กรุณามุติตาเหตุอะไรก็เห็ดอะไรแต่อันตังเน่าก็ลงไปผูเผยขาปล่อยว่างสวยนั่นคือทีไปงูก,กินเจียดงูก,กินกบอกไปทอยงูทอยกบนั่น ตายงูงูไปได้ก,กินงูก็าตายมันตายเกียดงูไปได้ก,กินก็จะตายเอาไปมากเกิดลงผู้เปรียขา่น,าวนะว่างเลยแต่พอนตัวเพราว่างก็ว่างเลยไปสรุปคำเดียวตา้งหัวมันไปต้องหันตาดดึงแล้วตั้งหังหวมันเนี่นยใจว่าตั้งหัวมัน ได้ทั้งในเอาทั้งหมดลอยกันบ่ได้เพิ่อกันบ่ได้ตนนั่นแด้เป็นที่เพื่งของตนเอ๋เร่งปฏิบัติเร่งปฏิบัติโอ้ยอุดมสมบูรณ์สมัยสมัยยากน้ออุดมสมบูรณ์ยากน้ำโลกทยาก อาก็ปล่อยไปตามการตามเวลาตามสมัยปล่อยไปตามลมสมผัดมาผัดไปนั่นเองอารมณ์มันจอดมาอารมณ์รักโลกสุขก,กับทุกข์ละคนคนเปรกานมีมากก็เพื่อว่ามยังมีความสุขน่ะคนใต้เ,เห็นทั้งรันแล้วมีความสุขพวามมีซื่อื่องบินมากได้บินซื้อถใหง่ๆโกโก้เก,ก๋ๆมาก ก็ได้แดนนีกควางจูบก็สนสวยงามไปมากกะเ่ากะแก่นี่นควางจูบก็สนหันีมาแต้นก็ได้แต่งต้นก็รอดก็ได้ผมเปผมขนเหล็กบ้านหนังทองขนหนาอะไรพวกแต่ละย่างดิยิ่งบริารัม้ยินก็ฟังพระพุทธเจ้าๆยิ่งหัวใจอันะ ก็หาฟังคุณอาจารย,ย์ก็ได้หรอกฟังเสียงพระพทธเจ้านะ่ะความตายของเรามันเที่ยงแล้วนะบัตถทองไหลคว่มกว่าทองด้วยแกนั่นแล้วความตายของเรามันแนอน,อน,แน,นอนแล้วก่อนติดตายเอาหยังไปนั่งเตรียมเอาหยังไปนั่งเตรียมตัวก่อนตายเดีอยวว่าเตรียมตัวก่อนตายเตรียมมาะเบียงทะเบียงก่อนตายก็คือบุญ ม,มันจะไหนบุญมันถ้าเห็ดทุกขเ้ขาทุกขเ้าเห็นบ้างบางทนั่นละบุญคือความสุกขคือความสงบบวมีแนวไดจตกแนวควสงบมันก็สุกขก็เบาคำเดียวว่าใ,ใจบ่มียังเห็ดอยู่แต่บ่มีบ่มีแนวความบ่ไม่เห็ดเก่กูนะมินาทีทำไปทำไป เอาหนังก pues mm yeah. ันพางลมหายใจกออกคือมีม่เราได้คือแค่นันบางบงลกหายเจาะออกแค่เั็นหนังมม่เราได้สินี่ปัญญาสอบกับเพื่อเกเรสอบกับเพื่อเกเรมันกัจนปัญญามันก็ตอบใจตั้งพวกเกเรก็ได้พว่มคลอยว่างได้พวมเบาได้พวมสบายก็ ที่นี่อาการของควอมสบายอาการการปล่อยว่างพุทธ้บัดเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าถึงเป,ป็นสบปจัจจตังรู้จำเพาะตนนั่นอ้าวใจเราพร,ารอนอะพลงอะเวเนโมโตสา,าสรย์จารยาปาวะเท Yeah, <muchos> I mm -hmm.